งัดงัดนี่ออกได้ไหม กูอะไรอยู่เนี่ย ว้า โอ้โห ไอ้ที่รถอยู่ไหนอะรถอยู่ไหนอะรถรถอยู่จุกจุกจุกเยอะเอาละฮะก็สวัสดีทุกคนนะครับผมอยู่กับผม QuestionMark นะฮะและคลิปนี้เนี่ยเราก็อยู่กันใน Late Lunch Ride นะครับผมมาโดยที่เรื่องราวเนี่ยเขาบอกว่าเรานะครับผมรับบทเป็นคนคนหนึ่งที่กำลังจะซักผ้าเลย เออแล้วอยู่ดีๆท่อน้ำบ้านเราเนี่ยอยู่ดีๆก็ระเบิดเออท่อน้ำบ้านเราระเบิดปุ๊บเราก็ไม่รู้แล้วจะทำไงก็เลยต้องหาร้านซักผ้าที่แบบเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช่ไหมตอนกลางคืน แล้วเราก็ได้มาเจอร้านซักผ้าร้านหนึ่งซึ่งเขาบอกว่าเราเนี่ยจะต้องไม่ชอบกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเราแน่ๆเลยนะฮะในวันนี้เออ โอเคเกมนี้แอบเหมือนนะผมรู้ <laughs> ผมรู้สึกว่า <coughs> ผมรู้สึกว่าเกมนี้มันจะแอบเหมือนกับอีกเกมหนึ่งที่เราเล่นกันไปใช่ไหมไอ้ Run อะไรนะชื่อเกมเลยนะที่มันไปซักผ้าตอนกลางคืนเหมือนกันเลยใช่ไหมเออเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าเนื้อเรื่องจะต่างกันไหมนะครับผมไป let's go play อืม กดเฮ้ยเฮ้ยผมชอบว่ะ กดแล้วเป็นเสียงอันนี้ด้วย เบียร์วีอาร์โอเคเรามาถึงแล้วนะครับผมไหนขอ อุ้ย ที่มันมี เฮ้ยร้านก็เหมือนอยู่นะเนี่ย คน ร้านเดียวกัน ตรงนี้มีถังขยะไม่มีว่ะ นี่ แต่รอบนี้มีนั่งร้านด้วย แล้วก็อันนี้เป็นนี่โอ้โหร้านเดียวกันเลยสาขาเดียวกัน ชิบหายแล้วทุก <laughs> ร้านเดียวกันจริง มันเป็นสาขาเดียวกันกับไอเกมที่แล้วว่ะ เฮี้ยนจริงว่ะที่นี่ แต่ว่าข้างในแบบแต่งไม่เหมือนกันนะมีตู้น้ำอยู่ข้างหน้าเหมือนกัน ก็เข้าเข้ายังอ๋อโอเคแต่ว่า โอเคได้เวลาซักผ้าละ ใครอยู่ไหม แต่ว่า ด้านในร้านแอบเปลี่ยนนะ ตรงนี้จริงๆมันจะมีบอร์ดแจ้งข่าวสารใช่ไหมเออถ้าถ้าที่ผมจำไม่ผิดในเกมนั้นนะนะ แต่ว่าทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย มีตู้น้ำด้านหน้าแล้วก็ตรงนี้เป็นลานจอดรถแล้วก็ติดกับถนนฝั่งนี้ผมจำได้แล้วก็ตรงนี้จะมีถังขยะที่มีศพคนอยู่ใช่ไหมในในตัวเกม อันนั้น นี่คืออะไรอ่ะ โอเบนอะไรวะเนี่ย น่าจะเป็น wrong game ผิดเกม เอาอันนี้น่าจะเป็นเกมของผู้พัฒนาเกมนี้แหละ แต่ว่าน่าจะเป็นอีกเกมหนึ่งของเขาที่แอบมาโปรโมทใช่ไหม โอเคเราน่าจะต้องซักผ้าตู้นี้ไหม ย่อได้ โอเค น่าจะต้องซักผ้าตู้นี้ เดี๋ยว damn it maybe I get one here เมื่อกี้มันบอกว่าลืมเลยนะ แต่มึงใส่ทั้งตะกร้าเลยเหรอฮัลโหล เอาไม่ไม่เอาตะกร้าออกก่อนนะแล้วก็เอาเสื้อใส่ โอ้โห เมื่อกี้เราบอกว่าเราลืมเลยนะ ฮะ ผมอ่านไม่ทันน่ะ one no one see มันไม่มีใครอยู่แถวนี้เลยบอกว่าลืมอะไรอ่ะลืมอีกตะกร้าหนึ่งเหรอผมอ่านไม่ทันนะเมื่อกี้มันขึ้นไวมากเลย ไปดูที่รถก่อนนะ อาจจะลืมอีกตะกร้าไว้ที่รถหรือเปล่า อุ้ยอะไรอ่ะ มีกระดาษให้เก็บด้วยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคืออะไรอ่ะ อืม เมื่อกี้เราบอกว่าลืมอะไรทุกคน อ่านไม่ทันน่ะ มันบอกให้รายงานสิ่งประหลาดๆด้วยนะฮะ อ๋อตอนนี้ฉันเป็นพนักงานอ๋อน่าจะลืมผงผงซักฟอกปะ โอเคแต่ว่า ชิบหายละ มันบอกว่าตอนนี้เราเป็นพนักงานแล้วเออก็คือเพราะว่าโซนนี้ยิงเขาให้เฉพาะพนักงานเข้ามาใช่ไหม เอ่อ not what I need เราต้องการอะไรอ่ะเมื่อกี้อ่ะเมื่อกี้ผมอ่านไม่ทันจริงๆนะ มีเลือด เลือดใครวะเนี่ย ชื่อฮะนี่ รสชาติเหมือนกับ ถามถามจริงนะถ้าแบบถ้าแบบ คนเราเนี่ย เห็นอะไรแดงๆที่ลอดผ่านประตูเข้ามาเนี่ยที่แบบดูแล้วมันเป็นเลือดแน่ๆมันจะมีใครไปชิมวะว่ามันคือสตรอเบอรี่อ่ะ แล้วตัวเรามันชิมไงอะไรวะเนี่ย มันบอกว่ารสรสชาติเหมือนสตรอเบอรี่ what the อ๋อได้แล้ว โอ๊ยตกใจเสื้อโอ้ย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  น้ำยาปรับผ้านุ่มใช่ไหม ผมขอขยับไมค์แป๊บนึงนะ โอเค น้ำยาปรับผ้านุ่มใส่เข้าไป นี่ใส่ทั้งขวดเลย อ๋อ ขวดอยู่ข้างบน โอเค ได้เวลาปิด อืม แล้วก็ไม่ เออ <laughs> เป็นปั่นทั้งตะกร้าจริง อืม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  เสียงอะไรอ่ะ โอ้ ให้ตายเถอะ ไฟดับ โอ้แล้วมืด มืดแบบมืดมากอะ เมื่อกี้ผมเห็นสวิตช์ไฟอยู่ด้านหลัง นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เยี่ยม โอเค ต้องกลับไป ใครมันกดกระดิ่งวะ บอกว่าฟิวพังอะเมื่อกี้ ใครกดอะ โอ้ ขอบใจ สิ่งมีชีวิตปริศนา มันเอาฟิวมาให้ ใส่เข้าไป โอเค ทีนี้กดสวิตช์ โอเค ดีขึ้น โอเค กลับไปที่ตู้ แล้วใครมันเอาสวิตช์มาให้เราอ่ะ มีคนเอาฟิวมาให้เราไว้ทุกคน ผีไอ้ผีผู้หญิงปะวะ แต่ เนื้อเรื่องน่าจะไม่ เนื้อเรื่องน่าจะไม่เหมือนกัน อันนี้น่าจะเป็นสาขาอื่น แต่ว่าคล้ายๆกันเฉยๆ โอเค กด อ่า ก็รอ รอเขาปั่นตะกร้า โอ้ย Jesus เสียงอะไรอะ เสียงมาจากข้างหลัง เอ้า ตู้ล้มได้ยังไง อะไรอะ ชะแลง ก็อะไรอะ ฟิว เอ้า ฟิวร่วงลงมาเลย เสร็จแล้ว แต่มันมีกระดาษให้เราเก็บสามแผ่นนะทุกคน ผมยังไม่เจอแผ่นอื่น อ๋อ อยู่ดีเมาส์มันสะบัดขึ้นไปข้างบนตกใจ ซักผ้าเสร็จแล้ว เอ้า ผ้าหาย มีบางคนขโมยเสื้อฉันไป นั่นไง ใช่ไหม What นั่นไม่ใช่เสื้อฉันนี่ โอ้โห อันนั้นใครไม่รู้แต่ร่วงลงมาจากข้างบน ต้องไปที่รถ อ่า เปิด เปิดยังไงอะ หายละ เปิดไงวะ ชะแลงเหรอ ชะแลงเหรอชะแลงเหรอ ให้ตายดิ มันเข้ามาข้างใน งัดงัดนี่ออกได้ไหม กูอะไรเนี่ย โอ้โห ไอ้ที่รถอยู่ไหนอะรถอยู่ไหนอะรถรถอยู่จุกจุกจุกโย่ You dead โอ้แล้วไม่มืดมองไม่เห็นรถขออีกทีทุกคนอ๋อต้อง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 กลับไปดูเสื้อใหม่ เสื้อผ้าเสร็จแล้วโอเค แล้วมันร่วงมาจากไหนอะ นั่นมัน เนี่ยมันร่วงมาจากฟ้าเลยทุกคน นั่นมันไม่ใช่เสื้อฉัน โอ้ มันเป็นเหมือนเหมือน เขาเรียกตัวอะไรนะที่มันเป็นกวางอ่ะ โอเคโอเคโอเค ไป อืม ขอดูหน้าตามันหน่อย นี่ไง กวางรถเราจอดอยู่ประมาณนี่ไงนี่ไงเจอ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 โอเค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  อ๋อ อืม โอ้โห และทับ ทับศพที่นอนอยู่ด้วย Thanks for playing อ๋อ Car model is by me ทำโมเดลเองด้วยนะเออแล้วก็ผู้พัฒนาได้คนเดียวด้วยนะ แล้วก็มีผู้เล่นที่เข้าร่วม playtest สองคนแล้วก็ don't forget to support and thank for playing ขอบคุณที่เล่นเกมของเราว้าโอเค เนื้อเรื่องยังแอบงงอยู่แต่ก็ แต่ก็ต่างต่างจากภาคนู้นเลยแต่ว่าสาขาเดียวกัน <laughs> ลาก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ Late Laundry นะครับผมเออเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องแอบเหมือนนะแต่แต่ก็ไม่ใช่ใช่ไหมเออเหมือนกับอีกเกมหนึ่งแต่ว่าอีกเกมหนึ่งอ่ะที่เราเล่นไปคือเนื้อเรื่องจะเป็นเราที่มาซักผ้าตอนกลางคืนแต่ว่าได้มารู้เบื้องลึกเบื้องหลังของร้านว่าเจ้าของร้านเนี่ยได้ทำการฆาตกรรมหญิงสาวคนหนึ่งแล้วก็แอบศพไว้ในตู้ถังขยะข้างร้านใช่ไหมเอออันนั้นคือเนื้อเรื่องของอีกเกมหนึ่งนะแต่ว่าเกมนี้เนี่ยเป็นสาขาเดียวกัน เป็นสาขาเดียวกันแต่ว่าคนละเนื้อเรื่องคนละเนื้อเรื่องก็คือเนื้อเรื่องอันนี้จะเป็นเรื่องราวของเราที่มาซักผ้าตอนกลางคืนเพราะว่าที่บ้านเราเนี่ยท่อแตกนะท่อน้ำแตกซักผ้าไม่ได้ก็เลยต้องมาหาร้านซักผ้าแล้วบังเอิญบังเอิญมาเจอไอ้ร้านสาขาเดิมร้านนี้เลยซึ่งเหตุการณ์ของเราก็คือมีเหตุการณ์แปลกประหลาดเยอะมากนะผมรู้สึกแปลกประหลาดเยอะมากเลยตั้งแต่ที่เรามาถึงนี่เราเดินเข้ามาในร้านปุ๊บพอเราซักผ้าเราแม่งยัดไปทั้งตะกร้าเลยพาม ซักผ้าทั้งตะกร้าไม่คิดจะเอาตะกร้าออกก่อนนะอันนี้คือเหตุการณ์แปลกประหลาดที่หนึ่งและเหตุการณ์แปลกประหลาดที่สองก็คือเราเนี่ยไปเจอรอยอะไรสักอย่างแดงๆอยู่ใต้ประตูนะฮะ และที่ประหลาดก็คือเราเนี่ยอยู่ดีๆก็ไปหยิบมากินเฉยเลยแล้วก็บอกว่ามันรสชาติเหมือนสตรอเบอรี่โอ้โหใครมันจะไปเห็นแบบ อะไรแดงๆกองอยู่ที่พื้นแล้วไปชิมว่าถามจริงเอออันนี้คือเหตุการณ์ประหลาดอันที่สอง แล้วก็เราก็ได้เจอเหตุการณ์ประหลาดอีกก็คืออยู่ดีไฟดับเอออยู่ดีๆร้านน่ะไฟดับฟิวหายพอเราไปดูปุ๊บชิบหายแล้วฟิวหายไปก้อนหนึ่งเราเดินออกมาปุ๊บได้ยินเสียงคนขนได้ยินเสียงคนกดกระดิ่งแล้วพอเรามาดูที่หน้าร้านเนี่ยมีคนเอาฟิวกลับมาคืนเออ อันนี้ก็คือเหตุการณ์ประหลาดที่สาม ซึ่งเราก็ขอบคุณในผีตัวนั้นไปด้วยว่าขอบคุณไอ entity แปลกประหลาดที่เอาฟิวมาให้นะฮะเออหลังจากที่เราจัดการซ่อมร้านค้านี้เสร็จเนี่ยเหตุการณ์ประหลาดต่อมาก็คือเราเนี่ยเสื้อผ้าหายไปทุกคน เราซักผ้าเสร็จแล้วแต่ว่าเสื้อผ้าของเราที่ซักไว้เนี่ยหายและพอเราหันออกมามองนอกร้านเนี่ยมีเสื้อผ้าของใครไม่รู้กองอยู่หน้าร้าน แล้วหลังจากที่เราหันมาดูไม่นานเนี่ยมีศพคนใครก็ไม่รู้ร่วงลงมาจากฟ้าอีกเหตุการณ์ประหลาดเกมนี้เยอะมากคนร่วงลงมาจากฟ้า แล้วอยู่ดีๆปีศาจกวางก็วิ่งมาทำร้ายเราซึ่งไม่รู้ว่าเพราะอะไรกันแน่นะฮะและหลังจากนั้นเราก็หนีรอดมาได้โดยที่เสื้อผ้าเรายังหายไปอยู่เออเสื้อผ้าเราก็ยังไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนนะและตอนที่เราหนีมานี่ถอยหลังทับศพที่หล่นลงมาด้วยเออเสียงดังแบะเออโอเควันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะฮะก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ไม่มากกันน้อยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ See you again ครับผมบ๊ายบายเจอกันครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ